ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่สองร้อยสามสิบสาม เลือดสดกลายเป็นผนึกสีเลือดบนแก้มฝ่าบาทหญิงแล้วแผ่ขยายออกไปทั้งตัว ทันใดนั้นลู่ฝานที่อยู่ตรงหน้าเธอสัมผัสได้ว่าพลังของเธอหายไปแล้ว นี่เป็นผนึกที่มีประสิทธิภาพกว่าการดันพลังฟ้าดินออกไปมันไม่เพียงแต่สกัดกั้นพลังฟ้าดิน อีกทั้งยังผนึกเลือดลมและเส้นลมปราณรอบตัวฝ่าบาทหญิงอย่างมั่นคง ลดลมหายใจของเธอจนต่ำสุดทำให้การเคลื่อนไหวของเลือดลมเธอช้ามาก จู่ๆฝ่าบาทหญิงลืมตาขึ้นพลังสีเขียวบนหน้าผากเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งเหมือนจะทำลายผนึกโลหิตของสิบสามอย่างไรอย่างนั้น แต่น่าเสียหายเห็นได้ชัดว่าวิทยายุทธของสิบสามเหนือกว่าฝ่าบาทหญิงมากบวกกับสิบสามศาสตร์เลือดตัวเองออกมาเหมือนของฟรีแสงสีเขียวบนหน้าผากฝ่าบาทหญิงถูกกดกลับเข้าไปในตัวอีกครั้ง ทุกอย่างเรียบร้อยสิบสามเอาเชือกเส้นหนึ่งออกมาจากด้านหลังตัวเองมัดฝ่าบาทหญิงไว้บนหลังตัวเอง หน้าที่ที่ลู่ฝานมอบหมายให้แน่นอนว่าสิบสามเสี่ยงชีวิตเพื่อทำมันให้สำเร็จ หลังจากผนึกโลหิตนอกจากเหลือแรงนิดหน่อยเอาไว้พูดฝ่าบาทหญิงก็ขยับไม่ได้อีกแล้ว สิบสามแบกเธอไว้หลังจากนั้นยื่นมือไปลูบตรงข้อมือเลือดหยุดไหลทันที ธิดาเทพเห็นภาพนี้ เธอพูดด้วยสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยคิดไม่ถึงว่าคนใช้คนนี้เป็นผู้ฝึกชั่วร้าย ลู่ฝานพูดว่าแค่เคยเป็นเท่านั้นธิดาเทพเราควรไปกันได้แล้ว เราอยู่ที่นี่นานไม่ได้ พูดพลางลู่ฝานเหยียบบนหลังเจ้าดำ เจ้าดำขยับปีกสองข้างบินเข้าไปในเมฆหนา ธิดาเทพประคองผู้อาวุโสสวีอยู่ข้างๆมองสิบสามอย่างสนใจเหมือนคิดเรื่องสนุกอะไรขึ้นมาได้ ตรงมุมปากแอบมีรอยยิ้มปรากฏขึ้น ในพระราชวังประเทศหลิงตำหนักจักรพรรดิ เงาคนสองสามคนพุ่งเข้ามาในตำหนักจู่ๆเกสรดอกไม้ห้าสีส่องแสงสว่างสะดุดตาเหมือนจะฆ่าคนที่เข้ามาอย่างไรอย่างนั้น หยุด คนที่นำมาอย่างราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เอาของชิ้นหนึ่งออกมาแล้วโยนลงพื้น นั่นเป็นดอกไม้ที่มีสีสันร่วงหล่นลงมาทันใดนั้นแสงห้าสีที่กำลังรวมตัวกันหายไปทันที ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มองนายทหารที่กำลังตกใจทั้งสองคนโอเคฉันทำลายสิ่งต้องห้ามของตำหนักแล้ว พวกนายรีบไปหาตราประทับจิตวิญญาณฟ้าเร็วเข้า คำนับแล้วขานรับนายทหารทั้งสองคนรีบแยกย้ายไปหาอย่างรวดเร็ว ทรงเหวินที่ยืนอยู่ข้างราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พูดว่าท่านจะใช้ตราประทับจิตวิญญาณจริงเหรอนั่นเป็นตราสำคัญที่สุดของประเทศเลยนะ ถ้าไม่ถึงช่วงเวลาเป็นตายของประเทศหลิงห้ามใช้เด็ดขาด ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โบกมือไปมาแล้วพูดว่าฉันรู้ นายพูดหลายสิบรอบแล้ว ฉันคุยกับนายเข้าใจแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้คือช่วงเวลาเป็นตายของประเทศหลิงต้องใช้ตราประทับจิตวิญญาณเชิญปรมาจารย์ออกมาหาพวกธิดาเทพ จากนั้นทำลายพวกเขาในคราวเดียว ทรงเหวินถอนหายใจแล้วพูดว่าเรื่องแบบนี้ต้องลำบากถึงปรมาจารย์เหอ พวกเราไร้ความสามารถจริงๆรู้ว่าตัวเองไร้ความสามารถก็ดีแล้ว นายก็รีบช่วยกันหาสิทั้งพระราชวังมีแค่ที่นี่ที่ฉันยังไม่หา มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะอยู่ที่นี่ ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็หารอบๆด้วยเหมือนกันทันใดนั้นทั้งตำหนักเละเทะไปหมด ซงเหวินยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเขามองตำหนักจักรพรรดิที่งดงามเละเทะอย่างรวดเร็วภายในพริบตาจากนั้นหลับตาลงช้าๆเรื่องอะไรที่เรารู้ว่าเห็นแล้วจะมารบกวนสายตาและจิตใจเราอย่ามองจะดีที่สุดแต่ขณะนั้นเองหูของซงเหวินขยับเบาๆเหมือนได้ยินเสียงลมจากข้างนอก ซงเหวินรีบเดินไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว เมื่อมองไปไกลๆเห็นฟ้าดินอยู่ในสายตาทั้งหมด ซงเหวินสีหน้าไม่เป็นมิตร แอบมีพลังปราณเคลื่อนไหวบนร่างกาย เขาได้ยินเสียงลมด้านนอกอย่างชัดเจน แต่เมื่อออกมาดูทุกอย่างกลับปกติ เป็นใครมาจากไหน ซงเหวินแผ่เสียงดังคลื่นเสียงเป็นระลอกคลื่นแผ่ออกไป ซงเหวินมองคลื่นเสียงอย่างละเอียดพลังบนตัวพุ่งถึงขีดสูงสุด ถ้าเขาเห็นคลื่นเสียงที่ปล่อยออกไปเกิดความผิดปกติเล็กน้อยเขาจะพุ่งออกไปทันที แต่ทุกอย่างปกติจนทำให้เขาผิดหวัง คลื่นเสียงแผ่ขยายไปจนออกจากสายตาเขาก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติสักนิด ซงเหวินยังไม่เชื่อเขาตบฝ่ามือออกไป พลังปราณทั้งตัวแผ่ขยายไปทั่วทุกที่ที่ผ่านไปมิติพังทลายมืดฟ้ามัวดิน พลังกวาดล้างทุกอย่างแต่ก็ยังไม่เจออะไรผิดปกติสักอย่าง กลับทำลายคาถาข้อห้ามนอกตำหนักจนหมด ในตำหนักราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ยินเสียงจึงวิ่งออกมา เกิดอะไรขึ้นซงเหวินเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซงเหวินเก็บพลังปราณบนตัวกวาดตามองรอบๆอีกครั้งจากนั้นส่ายหน้าพูดว่าดูเหมือนวันนี้ฉันอาการไม่ค่อยดีจริงๆท่าน ฉันอยากกลับไปพักสักสองสามวันวันนี้ฉันอาจโดนวิชาอะไรสักอย่างของธิดาเทพก็ได้ ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หัวเราะเสียงดังได้เลย ฉันไปกับนายด้วย ดูสินี่อะไร ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แบมือขวาของตัวเองอักษรยันต์ส่องแสงเหมือนต้นอ่อนปล่อยแสงบางๆออกมา นั่นเป็นตัวอักษรคำว่าหลิง ชัดเจน ซงเหวินพูดอย่างตกใจว่ากฎแห่งสวรรค์รวมตัวเป็นรูปร่างอย่างยอดเยี่ยมนี่คือตราประทับจิตวิญญาณฟ้าเหรอ ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หัวเราะร่าใช่นี่คือสมบัติล้ำค่าของประเทศหลิงตราประทับจิตวิญญาณฟ้ามีตราประทับนี้ในมือทั้งประเทศหลิงเป็นของฉัน ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆเก็บตราประทับเอาไว้ในอก ซงเหวินหัวเราะแล้วพูดว่าอันที่จริงท่านไม่ได้จะใช้มันใช่ไหม ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กระพริบตาแล้วพูดว่าไม่แน่เหมือนกันไปกันเถอะได้ของมาแล้ว เราควรกลับกันได้แล้วสว่าอย่างพวกนายต้องให้ฉันหาด้วยตัวเองไปไปอย่ามาขายหน้าอยู่ที่นี่ นายทหารสองคนเดินออกมาด้วยรอยยิ้มสอพลอจากนั้นพูดพร้อมกันว่ายินดีด้วยครับท่านท่าน ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขี้เกียจสนใจพวกเขาสยายปีกบินออกไปทันที คนที่เหลือรีบตามไปอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาออกไปพักใหญ่บนท้องฟ้าไกลๆเงาของพวกลู่ฝานค่อยๆปรากฏออกมาหลิงเหยาบอกอึมของตัวเองแล้วพูดว่าดีที่ลู่ฝานฉลาด ใช้สัตว์อสูรสายลมไปลองเชิงก่อนไม่งั้นเราต้องเผยตัวต่อหน้าทรงเหวินแน่ๆลู่ฝานหัวเราะไม่พูดอะไรนำทุกคนพุ่งเข้าไปในตำหนัก เมื่อเข้าไปเจ้าดำตัวเล็กลงทันทีกระโดดขึ้นไปอยู่บนไหล่ลู่ฝาน ทุกคนมองตำหนักที่เละเทะแล้วขมวดคิ้วเบาๆลู่ฝานพูดว่าราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มาหาของจริงๆพวกเธอได้ยินหรือเปล่าว่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร ธิดาเทพตอบว่าตราประทับจิตวิญญาณฟ้าฉันได้ยินคำว่าตราประทับจิตวิญญาณฟ้า ลู่ฝานขมวดคิ้วแน่นแล้วพูดว่านี่มันอะไรกันช่างเถอะไม่สนใจแล้วไหนๆเขาก็ได้ไปแล้ว งั้นในช่วงนี้เขาคงไม่มาที่นี่อีก งั้นเราอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน ทุกคนพยักหน้าพากันแยกย้ายไปจัดการห้อง ในตำหนักใหญ่มากอยู่ที่นี่ร้อยกว่าคนก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อทุกคนเห็นว่าได้ที่พักแล้วก็พากันถอนหายใจอย่างโล่งอก สิบสามแบกฝ่าบาทหญิงไปอีกด้านแล้ววางเธอลงบนเกสรดอกไม้ ฝ่าบาทหญิงถลึงตามองสิบสามอย่างโมโหแต่สิบสามไม่สนใจสักนิดมองฝ่าบาทหญิงด้วยสายตาเมินเฉยเช่นกัน ทุกคนจัดการตัวเองเรียบร้อยธิดาเทพไม่เกรงใจชิงเตียงขนาดใหญ่ของฝ่าบาทหญิงเป็นคนแรก ธิดาเทพวางผู้อาวุโสสวีลงก่อน จากนั้นเอาขวดยาออกมาจากแขนเสื้อแล้วกรอกใส่ปากผู้อาวุโสวี ลู่ฝานเดินเข้ามาช้าๆแล้วถามว่าผู้อาวุโสเป็นไงบ้าง ผู้อาวุโสสวีหลับตาไม่พูดอะไร ธิดาเทพพูดอย่างราบเรียบว่าพลังปราณได้รับความเสียหายบาดเจ็บสาหัสยาธรรมดาคงไม่สามารถรักษาเขาหายในระยะเวลาสั้นๆลู่ฝานพูดว่าฉันพอมียาอยู่บ้างให้ฉันดูหน่อยได้ไหม ธิดาเทพเข้ามาขวางลู่ฝานแล้วพูดว่าไม่จำเป็นหรอกคุณชายลู่ฝาน นายไม่ใช่ผู้ฝึกชี ดูไปก็ดูไม่ออกแล้ว นายไปพักผ่อนฟื้นฟูพลังปราณเถอะ ลู่ฝานหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าธิดาเทพรู้หรือเปล่าว่าฉันเคยอยู่ในเจดีย์ยาประเทศอูอานมาระยะหนึ่งฉันเคยเป็นเภสัชกรไม่แน่ฉันอาจรักษาอาการบาดเจ็บของผู้อาวุโสได้ก็ได้ ผู้อาวุโสสวีลืมตาขึ้นช้าๆคุณหนูให้เขาดูเถอะยังไงฉันก็ไม่ตายเร็วๆนี้หรอกให้เขาดูจะเป็นไรไปล่ะ ธิดาเทพหลีกทางให้ลู่ฝานเขาวางมือลงบนข้อมือผู้อาวุโสวี ใช้ปราณชีตรวจดูลู่ฝานสัมผัสได้ว่าอาการบาดเจ็บของผู้อาวุโสคงที่ตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ แม้เลือดลมยังไหลเวียนไม่คล่องแต่อาการก็ไม่แย่ลงแล้วอีกทั้งยังเริ่มฟื้นฟูแต่เหมือนผู้อาวุโสจงใจระงับอาการบาดเจ็บ ไม่ให้มันได้ฟื้นฟูอย่างแท้จริง ลู่ฝานตกใจเล็กน้อยแต่สีหน้ายังปกติเขาพูดเสียงเบาว่าผู้อาวุโสอาการบาดเจ็บของผู้อาวุโสสาหัสอยู่นะ ผู้อาวุโสสวีพูดเสียงเบาว่าคุณชายลู่สายตาหลักแหลมดูเหมือนช่วงนี้ฉันคงลงมือไม่ได้แล้ว ลู่ฝานพยักหน้าเข้าใจเอายาเสวียนวางไว้ข้างผู้อาวุโสสวีหนึ่งขวดแล้วเดินออกมา ธิดาเทพมองด้านหลังลู่ฝานแล้วพูดด้วยรอยยิ้มหือลู่ฝานคงคิดว่าตัวเองเป็นผู้ฝึกชีพไปแล้วสินะ รู้แล้วสินะว่าฉันเห็นสมบัติล้ำค่าบนตัวเขาต้องแซงทำเป็นรู้ทุกอย่างขนาดนั้นไหมตลก ผู้อาวุโสสวีส่งเสียงเบาออกมาว่าคุณหนูจะทำยังไง ตอนนี้สถานการณ์แย่มาก แม้ประเทศหลิงอ่อนแอแต่ก็มีผู้แข็งแกร่งแค่ทรงเหวินก็รับมือยากแล้ว ฉันว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาแตกหักกับลู่ฝาน ธิดาเทพหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าไม่ นายพูดผิดแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะแตกหักกับเขาผู้อาวุโสวีรถม้าของเราไม่ได้เสียหายใช่ไหม ผู้อาวุโสสวีแววตาวูบไหวคุณหนูจะใช้รถม้าฝืนทะลุสิ่งต้องห้ามของประเทศหลิงเหรอ จากนั้นเข้าไปในอุโมงค์ข้ามมิติงั้นเหรอจะทำได้ไหม ธิดาเทพพยักหน้าเบาๆจนแทบจะมองไม่เห็นตอนออกจากหอทวาย ฉันถามวัสดุของรถม้าค่ายกลรวมถึงความสามารถในการพุ่งชนมาชัดเจนแล้วผู้อาวุโสหอเทวาลัยบอกฉันว่ารถม้าสามารถทะลุผนึกต่างๆได้แค่ประเทศหลิงจะขวางเราไม่ได้ ผู้อาวุโสสวีพูดว่าแบบนี้ยิ่งดีฉันกลัวว่าคุณหนูจะโดนขังไว้ที่ประเทศหลิง ธิดาเทพหัวเราะเย็นชาไม่มีทาง แต่ก่อนไปฉันต้องได้ของที่ต้องการก่อนใช่ไหมล่ะ ผู้อาวุโสสวีพูดว่าคุณหนูจะทำยังไง ธิดาเทพจ้องลู่ฝานเขม็งเขาเสแสร้งเก่งไม่ใช่เหรอบอกว่าตัวเองรู้เรื่องยางั้นเราก็เข้าทางยาสิ ลู่ฝานเดินมาข้างหลิงเหยา ตอนนี้หลิงเหยากำลังจัดของใหม่ๆในตำหนักอย่างกระตือรือร้นเมื่อเห็นของที่น่าสนใจหรือของที่มีค่าก็ยัดใส่กระเป๋าตัวเองทันทีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ลู่ฝานเห็นท่าทางโลภของเธอก็หัวเราะแล้วพูดว่าเธอขาดเงินขนาดนั้นเลยเหรอ เอาของแบบนี้ด้วยหลิงเหยาหน้าแดงเล็กน้อยแต่ไม่หยุดการกระทำสักนิดของล้ำค่าตั้งเยอะแยะจะให้นั่งเฉยๆได้ไงล่ะใครจะรู้ว่าวันไหนจะจนขึ้นมา หาได้สักนิดหน่อยก็เอา ลู่ฝานส่ายหน้ายิ้มแย่ดูเหมือนต่อไปถ้าเขาแต่งกับหลิงเหยาคงไม่มีเงินออมส่วนตัวแน่ๆลู่ฝานจินตนาการชีวิตในตอนนั้นได้แล้ว หลิงเหยาต้องดูแลทุกอย่างของทั้งสองคนเขาอยากใช้อะไรคงต้องแจ้งก่อน แต่ลู่ฝานกลับหวังให้ชีวิตแบบนี้มาถึงเร็วๆทิ้งความคิดไร้สาระพวกนี้เอาไว้ก่อนลู่ฝานจับมือหลิงเหยาจู่ๆเขาพูดเสียงเบาว่าหลิงเหยา ช่วงนี้อยู่ห่างจากธิดาเทพหน่อยอย่าใกล้เธอเด็ดขาด แล้วก็ผู้อาวุโสสวีด้วยหลิงเหยาชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นหลิงเหยาหยิบของต่อพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าลู่ฝาน นายเจออะไรเหรอ ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าเรียกว่าเจอก็ไม่ได้แต่แอบรู้สึกว่าลางสังหรณ์ไม่ดีเหมือนพวกเขาคิดจะทำอะไรบางอย่างมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีกับเราหลิงเหยาพูดว่างั้นฉันควรทำยังไง ลู่ฝานพูดว่าดูสถานการณ์เงียบๆหากมีอะไรผิดปกติเธอรีบพาสิบสามแล้วก็ฝ่าบาทประเทศหลิงหนีไปก่อนให้เจ้าดำตามพวกเธอไปด้วย หลิงเหยาแอบกัดฟันพูดว่าเข้าใจแล้วลู่ฝาน นายคิดว่าพวกเขาจะทำร้ายเราเหรอ ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะใช่หรือไม่ตั้งแต่วันนี้เราต้องป้องกันไว้ก่อน หลิงเหยาพยักหน้าเข้าใจ เมื่อกำชับหลิงเหยาเรียบร้อยลู่ฝานเดินไปหาสิบสามกับฝ่าบาทประเทศหลิง เห็นลู่ฝานเดินเข้ามา สิบสามหลบมายืนด้านหลังลู่ฝานอย่างนอบน้อม ลู่ฝานก้มมองฝ่าบาทหญิงประเทศหลิงแล้วถามเสียงเบาว่าขอโทษด้วยนะฝ่าบาท เราหมดทางเลือกจริงๆถ้ามีสิ่งใดล่วงเกินโปรดอภัยให้ด้วย ในตาฝ่าบาทหญิงมีหยาดน้ำตาคิดไม่ถึงว่าเธอจะตอบช้าๆว่าฉันรู้ว่านายช่วยฉันพวกเขาวางยาฉันพิษหญ้าเย็นขั้วหัวใจ นายแก้พิษให้ฉัน ใบหน้าลู่ฝานมีรอยยิ้มบางๆฝ่าบาทประเทศหลิงไม่ใช่คนทึ่ม แบบนี้พูดง่ายหน่อยลู่ฝานนั่งลงด้านหน้าฝ่าบาทหญิงแล้วพูดว่าแล้วฝ่าบาทรู้หรือเปล่าว่าใครวางยาฝ่าบาท ฝ่าบาทหญิงกัดฟันพูดว่าราชาติไม้สักสักหลินเฟอร์วี่หลินเฟอร์วี่ถ้าไม่ใช่เขาจะเป็นใครได้อีก เขาแอบลงมือ ตอนนั้นฉันเจ็บทางขวาแล้วก็แข็งทื่อคนที่อยู่ทางขวาฉันคือหลินเฟอร์วี่ ลู่ฝานถอนหายใจพูดว่าทำไมเขาเกลียดฝ่าบาทจนต้องฆ่าด้วยล่ะพูดขึ้นมาเขาคือตำแหน่งเชื้อพระวงศ์ลำดับที่หนึ่งไม่ใช่เหรอพูดกันตามสายเลือดเขาน่าจะเป็นลุงของฝ่าบาท ฝ่าบาทหญิงพูดว่าเขาจะไล่ฉันลงจากตำแหน่งจักรพรรดิแล้วตัวเองก็เป็นจักรพรรดิเองเดิมทีฉันไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นจักรพรรดิ แต่พ่อแม่ฉันตายเร็วมอบตำแหน่งจักรพรรดิให้ฉันฉันจะทำอะไรได้ล่ะ คงมอบตำแหน่งจักรพรรดิให้เขาไม่ได้หรอก ถ้าทำแบบนั้นฉันต้องตาย น้ำตาไหลพรากออกมาจากดวงตาของฝ่าบาทหญิงทำให้เธอดูสวยจับใจ ลู่ฝานส่ายหน้าเบาๆความรับผิดชอบของจักรพรรดิประเทศหนึ่งไม่ควรให้ผู้หญิงแบบนี้มาแบกรับไว้จริงๆเป็นการทำลายชีวิตเธอทั้งชีวิตอีกทั้งยังทำให้ประเทศเกิดข้อผิดพลาดด้วย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาให้เขามาเศร้าใจเรื่องพวกนี้ ลู่ฝานถามว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้หลังจากฝ่าบาทออกไปช่วยชี้แจงว่าเราบริสุทธิ์ได้ไหม ฝ่าบาทหญิงตอบว่าไม่ได้ ลู่ฝานพูดเสียงสูงทันทีทำไมไม่ได้ล่ะ ฝ่าบาทหญิงอึกอักอยู่นานสุดท้ายจึงพูดว่าเพราะตอนนี้พวกนายเป็นนักโทษหลบหนี พวกนายลักพาตัวฉันไม่มีใครเชื่อพวกนาย แต่พวกนายส่งฉันให้องครักษ์เกราะเถาวัลย์ได้ ฉันจะบอกให้องครักษ์เกราะเถาวัลย์ปล่อยพวกนาย ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าไม่ได้ ตอนนี้ฝ่าบาทคือความหวังเดียวของเรามีฝ่าบาทอยู่ถึงพวกเขาไล่ฆ่าพวกเราก็ไม่กล้าลงมือสุดกำลัง แต่ถ้าฝ่าบาทไม่อยู่ในมือเราไม่รู้เราจะมีชีวิตได้อีกกี่วัน ฝ่าบาทหญิงพูดอย่างร้อนใจว่าฉันรับรองได้ว่าฉันจะไม่ฆ่าพวกนาย ลู่ฝานลุกขึ้นพูดว่าฝ่าบาท ฉันก็ทำได้แค่รับรองกับฝ่าบาทว่าเราจะไม่ฆ่าฝ่าบาทเหมือนกัน ฝ่าบาทหญิงร้อนใจจนจะร้องไห้ออกมาอีกแล้ว ลู่ฝานมองเธอครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วคิดเรื่องอะไรขึ้นมาได้อีกฝ่าบาท ยังมีอีกเรื่องหนึ่งตราประทับจิตวิญญาณฟ้าคืออะไร ฝ่าบาทหญิงเงียบไปครู่หนึ่งราวกับว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะตอบ เมื่อเห็นดังนี้ลู่ฟานจึงเข้าไปใกล้ฝ่าบาทหญิงอีกก้าวหนึ่งแล้วตะโกนทันทีนี่มันอะไรกันแน่ ฝ่าบาทหญิงสั่นไปทั้งตัวเธอร้องไห้โฮออกมาพูดไปร้องไปว่านายรังแกคนอื่น นายมันคนเลว ลู่ฝานพูดว่าถ้าฝ่าบาทไม่ตอบคงพอจินตนาการผลที่ตามมาได้ไม่ต้องร้องร้องไปก็เปล่าประโยชน์ ฝ่าบาทหญิงขนลุกไปทั้งตัวเสียงร้องเงียบลงทันที ฝ่าบาทหญิงพูดด้วยเสียงสะอื้นเบาๆนั่นคือสมบัติล้ำค่าของประเทศหลิงเป็นสมบัติที่สามารถเรียกปรมาจารย์ออกมาได้ ลู่ฝานขมวดคิ้วถามว่าปรมาจารย์เหรอ ฝ่าบาทหญิงพยักหน้าพูดว่าใช่บรรพชนคือผู้แข็งแกร่งที่เข้าสู่แดนเซียนบูแล้ว ประเทศหลิงของเรามีหลายคนมากแค่เอาตราประทับจิตวิญญาณฟ้าออกมาถึงจะติดต่อกับพวกเขาได้ ลู่ฝานพูดว่าพวกเขาอยู่ในเมืองท้องฟ้าคงเหรอ ฝ่าบาทหญิงส่ายหน้าพูดว่าเปล่า พวกเขาไปจากประเทศหลิงนานแล้วบอกว่าจะไปชมโลกภายนอกตราประทับจิตวิญญาณฟ้าก็ไม่ได้ใช้มานานแล้ว ลู่ฝานแอบถอนหายใจผู้แข็งแกร่งแดนเซียนบูถึงราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เชิญออกมาแค่คนเดียวพวกเขาก็ต้องตายแน่นอนตอนนี้ฟังดูแล้วสถานการณ์ไม่ได้แย่ถึงขั้นนั้น ลู่ฝานถามคำถามที่ตัวเองอยากถามจนหมด จากนั้นหันไปพูดกับสิบสามว่าดูแลฝ่าบาทให้ดี สิบสามพยักหน้าเข้าใจ ลู่ฝานนั่งลงอีกด้านหลับตาครุ่นคิดเงียบๆว่าจะทำยังไงต่อ ฝ่าบาทหญิงคนนี้นิสัยอ่อนแอสามารถใช้ประโยชน์จากเธอได้ แต่จะลบความผิดที่พวกเขาโดนใส่ร้ายเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ด้านนอกราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คงโยนความผิดทั้งหมดมาให้พวกเขาแล้ว ถ้าพวกเขาบุ่มบ่ามออกไปต่อต้านต้องตายอย่างแน่นอน ลู่ฝานเงยหน้ามองธิดาเทพแวบหนึ่งถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าศึกทั้งภายนอกและภายใน ขณะนั้นเองจู่ๆเสียงหลิงเหยาดังขึ้น ลู่ฝานรีบมาดูเร็ว นี่มันคืออะไร ลู่ฝานรีบเดินเข้าไปทันที ธิดาเทพที่กำลังหลับตาพักสายตาอยู่มองอย่างดูหมิ่นเล็กน้อยแล้วหลับตาต่อเธอพูดเสียงเบาว่าเอะโวยวายไม่เคยเห็นโลกกว้าง ลู่ฝานเดินมาข้างหลิงเหยาแล้วเงยหน้ามอง สิ่งที่ปรากฏในสายตาคือบ่อสีเขียว นี่มันอะไรกัน